หลุดโปสเตอร์ Pre-sale Xiaomi 12 mini มาพร้อมดีไซน์และราคา ใช้ชิป Snapdragon 870 5G ให้จอ AMOLED 120Hz มีชาร์จไว 67 วัตต์ เรียกได้ว่ามีข้อมูลเผยมาทุกอย่างเลยแล้วนะครับสำหรับ Xiaomi 12 mini ที่ยังไม่ได้เปิดตัวในตอนนี้ล่าสุดก็ได้มีภาพโปสเตอร์ Pre-sale เผยออกมาแล้วครับซึ่งเผยออกมาทั้งดีไซน์ตัวเครื่อง สเปค และราคากันเลยนะครับ โดยข้อมูลในครั้งนี้ได้เผยให้เห็นถึง Xiaomi 12 mini ในดีไซน์ใหม่ มีหน้าจอไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้า พร้อมกล้องหลังดีไซน์ใหม่ คล้ายกับตระกูลน้องใหม่ อย่าง Xiaomi Civi และมีการระบุวันที่ 21 ธันวาคม 2021 ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งคาดว่าจะเป็นการเปิดตัวหรือวันวางจำหน่าย รวมถึงมีการระบุสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอ E5 AMOLED จากทาง Samsung หน้าจอมีขนาด 6.28 นิ้ว มีค่า refresh rate ระดับสูงสุด 120 Hz พร้อม Touch Sampling Rate ระดับ 480 Hz รองรับ HDR10 Plus และเทคโนโลยี Dolby Vision ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 870 5G ให้แรมมาแบบ LPDDR5 มีเลือก 8 GB กับ 12 GB ส่วนรอมเป็นมาตรฐาน UFS 3.1 มีให้เลือก 128 GB กับ 256 GB ครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว รองรับการเชื่อมต่อ 5G มี Wi-Fi 6 มีบลูทูธ 5.2 รองรับคุณสมบัติป้องกันน้ำ IP68 มีระบบเสียง Dolby Atmos ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,200 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 67 วัตต์ สมาร์ทโฟน Xiaomi 12 mini มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม 8 GB ROM 128 GB ราคาอยู่ที่ 3,599 หยวน หรือประมาณ 18,500 บาท รุ่นแรม 8 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 3,899 หยวน หรือประมาณ 20,000 บาท และรุ่นแรม 12 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 4,299 หยวน หรือประมาณ 22,000 บาทครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันจากทาง Xiaomi นะครับ ข้อมูลที่เผยมานี้จึงอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปจากนี้ก็ได้นะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ